โอ้ อุ้ย เฮ้ย แล้วคือผมจับไรเฟิลจู่โจมพินดัดในรอบสามร้อยปีของการเล่นเกมนี้ จะดูบอมเบย์ให้ดีกว่าพี่ โอ้โห มุมสไนที่ใช้กับพินดัด โอ้โห น้อยหน้าเอโคตรเยอะ <laughs> สวยครับ ไม่มีนะพี่เอไม่ อยู่ไกลๆนะ อุ้ย โอ้โหเจ็บมาก เอ้า <laughs> รอยนัดเราล่วงไปแล้ว <laughs> สู่คิด <laughs> โอ้โห ถือว่านิ่งนิ่งกริป สวยครับผม โอ้ ได้อยู่นะฉายานี้กับพินดัด ห้องกลางวะ อ๋อ <laughs> โดนส่วนมาเม็ดเดียว เฮ้ยบีเข้า โอ้โห เดี๋ยวนะ อือหือทางแม็กเอ้ยบีมาพี่
เฮ้ยผมตายอยู่ผมตาย
โอ้บีเยอะมาก โอ้โห อ่าที่วางบีแล้วพี่
วางเหรอ
สอรี่เลยครับ เฮ้ย โอ้โหแล้วนึกว่าเพื่อนกันเนียนเลย <laughs> ลงได้ได้ใหญ่นะพี่ เคลียร์ <laughs> โหนัวมากเมื่อกี้ในบีจริง เอ่อ ในบ้านปะ
อุ้ยนิดเดียว โดนไปหลายนัดอ่ะ
เจ็บมาก
ยิงเป๋ด้วย
เฮ้ยโอ้โหไม่โดน ทีจังหวะอย่างเงี้ยเรายิงไม่โดนโอ้โห <laughs> โอ้ โหเปลี่ยนเปลี่ยน feeling เลยนะครับ มาเป็นไรเฟิลจู่โจม
นี่ขนาด
มิดทาว
แค่ใส่มานะ
ไม่รอยนัดอันนั้นมันดีดอยู่แล้วปะใช่ปะ <laughs> ดีดโดยธรรมชาติ <laughs> ย่านชอบครับผม เอไม่เห็นเลยพี่บนน่าจะบนบ้านนะ เล่นช้าไปตอนนี้
ขออนุญาตนะ เอาเอา
เฮ้ย
เศร้า เฮ้ยขอบคุณมาก
โอ้โห
ผมหูฝาดไปปะวะตอนมัน
โคตรโหด จริง
เสียงมาซะโต
โหแบบฮะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ทันแล้วแบบกลับมาทีมีอาวุธไม่ใหม่มาเพียบเลย
คือผมก็ไม่ค่อยจะมีหลัง เขาให้จัด
อืมอย่าง M M M สี่ที่คล้ายๆ เอ็ม สี่ อะที่ติดเลเซอร์นะแบบผมเพิ่งเคยเห็นเลย จริงครับ โหแบบ เวลาวอลแปดแปดนี้
อุ้ยคุณเองนี่สายอ่ะ
มัน <laughs> เหมือนฝั่งรับจะค่อนข้างได้เปรียบทุกทุกด้านแล้วผมคิดไปเองมาไม่รู้
เฮ้โคตรเฟี้ยว
<laughs> ดูแบบบุกยากมากอะ อือหือ โอ้ ในบ้านครับสวยครับพี่ โหแบบด่านทางเข้าแคบๆเนี่ย เราวอลแปดแปดเขา เป็นเราเราจะบุกยังไงดีต้องโถมเลยอ่ะ
ดีให้ละ เอาไปเล่นดู พี่ใส่ไอฉายาอะไรมา
อุ้ย โดนเฉย
อยู่ตลาดใช่ปะ
<laughs> กลางเข้าอ่ะพี่
เอา
เฮ้ยเกิน
โอ้ตาย พี่ดู
เฮ้ย
ดูดูผมเล่นทนายใช่ไหม
ได้มาหนึ่งครับผม เดี๋ยวช่วยบีพี่
โอ้ยไม่โดนเกือบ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  วิ่งไวเท่าที
เอาไหม ตัวเคลียร์ครับ ระวังดักนะพี่ เฮ้ยดักคนหนึ่ง ดักหาขึ้นบี เอ่อบ้าน
เหี้ยแต่ก็
บ้านเคลียร์ครับ เคลียร์หรือเปล่า <laughs> เวลาพูดว่าเคลียร์นี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองนะครับ
มีนะเอโล
<laughs> โหนี่ แบบว่าถ้าเรื่องจริงนี่เวลาเขาพูดเคลียร์ต้องต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คำว่าเคลียร์ของเรานี่สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ถือว่าเคลียร์ไหมครับแบบนี้ มากลับสู่บาเลตทางของเรากันดีกว่าทุกคน เอ้ยห้องผมกดแล้วนะครับตามมาตามมา โอเค เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
เดชแมท
พี่เกมเพิ่งเริ่มได้แปดวิเองนะ
<laughs> รวดเร็วมากนะครับผม ตัววิกไงตัววิกวิ่งออกมาไว
พี่
โอ้แต่ไวจริงนะแบบคิวแรกผมคือออกมาเล็งรอเขาก่อนเลย หรือเราอาจจะเดินออกมาก่อนอยู่แล้ว
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย
ของเรามันของแท้
ของแท้ <laughs> อย่างชอบคำนี้ แบบได้ศัพท์ใหม่ๆเหรอพี่อะไร เฮ้ย ตามมาได้นะ ห้องว่างเพียบเลยครับ
เขาเล่นกัน มันนะพี่
อุ้ย โอ้โห เอาอะเขาเริ่มจับทางได้แล้ว เล่นมุมเดิมไม่ได้แล้วอย่างนี้
นั่นแหละพวกผมก็ว่าเรื่องนี้นะ
ใช่ครับ อุ้ย
ฮะ
อ๋อ เกมกราติกปะใช่ปะที่วาดรูปอะ วาดรูปในดิสเหรอ อ๋อ มันเหมือนจะเล่นในเว็บก็ได้นะ ที่แบบวาดรูปแล้วถ่ายรูป อุ้ย เป้าไม่ตรงโดนได้อย่างไร กระสุนเป๋ครับ
นี่แคนทีแคนที่พี่บอกเราไม่มีว่าคือตัว
ใช่เหรอ ผม ไม่แน่ใจเหรอ อือหือ อุ้ยส่วนหมด โอ้โห ไม่ทัน วันนี้จุกหลบไม่ทันเลย
แม่งเอ้ยไม่ตรงแน่นอน
อุ้ย โอ้โห เอ้ย มาวะ ล่าสุดไปเล่น
มาพี่
ไปเล่น deathmatch ในวาโลมานะครับ
เล่น
นึกถึง deathmatch point blank เลย
มา เป็นปกติชาร์จอะ
อุ้ย แล้ว โอ้โห คิวรัวๆครับช่วงนี้เอ้า
เล่นได้ปะวะ เราจบเราจบ
เอ่อ
เออมัน
บ้านเราข้างล่าง
เกิด มันทำแค่เนี้ย
ไม่มีอ่ะ น่าจะล่วงไปแล้ว เฮ้ย ระวังข้างบน
ตอนนี้
ล่างซ้าย โอ้โห ไม่โดน เล็ง ตรงๆไม่โดน สวยครับเพื่อน
ว่าหมดหมดหมดแบบหมดนะ
อุ้ย
มันต้องมี
อือหือ แล้วมันจริงครับ เดธแมทแบบมันๆ โหแล้วทีมเราโคตรตึง โอ้ย <laughs> สถานการณ์ บีบบังคับ
ผมไม่ได้
โอ้โห
ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
อือหือ โอ้โห หลักๆแล้วผมว่าวันนี้สับกับอะไรนะ อันนี้เขาเรียกว่าคารัมบิดป่ะ แล้วแบบเขาคอจัด นี่คารัมบิดเนี่ย
ขับรถไปไกล
อือหือรู้สึกจังหวะสับกับบาเลตนี้พริ้วมาก เอาดี เฮ้ยโดนมาแล้วน้อง โอ้ อุ้ย จะทะลุยังไงก่อนอุ้ย เอาโหแล้วทะลุอีกแล้ว ทะลุสองสามรอบติด เฮ้ย ทะลุสามครั้งติดโอ้ my god แปลกๆแล้ว <laughs> ใจเย็นเนาะเดี๋ยวโอ้โห นี่ไงอย่าชม ชมปุ๊บตายปั๊บ <laughs> ไม่โดนเลย
ไหวพี่ประมาณเลย
โอ้พอมาบาเลตแล้วรู้สึก โคตรมันนะผม ผมเล่นพิษแบบนี้ไม่เอาอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง
เฮ้ย
ไม่ได้การละไม่ได้การละ เฮ้ยขออีก ขออีกสองสามคิว จะได้หรือไม่จะได้หรือไม่สี่สิบไหม โอ้ไม่น่าทัน เฮ้ย สี่สิบคิว โอ้โหไม่ถึงนะ เฮ้ย ได้อยู่โอ้โห คือแบบทุกทางอะ เขาเรียกว่าช่วงเลทเกมอะตึงจัด โอ้โหโคตรมันครับผม